สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาด่านแม่สายนะครับ ท่านคงจะเห็นนะครับ นี่คือตัวด่านแม่สายนะครับ ปิดสนิทเลยครับ ปิดสนิทไม่มีอะไรเลยครับ เงียบเหงานะครับ ทางเข้าก็เงียบ คนก็ไม่มี นะครับ คนก็ไม่มี ดูสิครับ คนไม่มี เดินไปเดินมา หายากเลยครับ ปิด ปิดครับปิด เงียบเหงา แต่ละด่านครับ เงียบเหงามากครับ เงียบเหงา เงียบเหงาครับ ไม่รู้จะพูดยังไง ครับ เงียบเหงา นี่คือตัวด่านนะครับ นี่คือตัวด่าน นี่ก็คือพาหนะคู่ชีพครับ พาหนะคู่ชีพ นะครับ เพราะพิษโควิดครับ มีรถไม่กี่คันครับ วิ่งมา มีรถไม่กี่คัน วิ่งล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกมา นอกนั้นก็มีรถมีเฉพาะรถไอ้ ร้านเขาเนี่ยครับ จอดนี่กับรถผมนี่ ทุกอย่างก็เงียบเหงา การค้าขายก็ซบเซา นะครับ นี่คือด่านแม่สายครับผม ผมขึ้นมาบนพระธาตุดอยเวานะครับ อันนี้ก็ เป็น พระรูปของสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ ซึ่งอยู่บน ดอยเวา ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูมุมกว้างครับ ของ จังหวัดท่าขี้เหล็ก นะครับ นี่คือจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่านะครับ ติดแม่สายโดยมีลำน้ำสายเป็นเขตกั้นลำแม่สายคือเป็นป่านี่ครับ ใกล้ๆนี่ครับ ที่เรามองเห็นเนี่ย ตึกอาคารสถานที่ทั้งหมด ที่เรามองเห็นนะครับ ทั้งหมดเลยครับ นี่คือจังหวัดท่าขี้เหล็ก ของพม่าครับ เป็นจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่าทั้งหมด นี่แนวน้ำสายครับ แนวน้ำสายอยู่ที่ต้นไม้ใกล้ๆนี่ครับผม ซึ่งไม่ไกลเลยครับ ซึ่งเป็นแนวน้ำสาย ที่ไหลมา ครับผม เป็นแนวน้ำสายกั้นระหว่างไทยกับพม่า นี่คืออีกฝั่งหนึ่งบนดอยแม่เวา อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ เป็นยังไงครับความเจริญของประเทศพม่า ไม่ใช่ไม่เจริญนะครับ ไม่ใช่ว่าติดไทยแล้วเจริญ แต่ถ้าเราไปดูเชียงตุงก็ยิ่งเจริญกว่านี้ครับ ยิ่งเจริญกว่านี้หมู่ตึกรามบ้านช่องเยอะแยะ แล้วที่ ตรงนี้นะครับ ก็มีสนามบินด้วย มีสนามบินของ จังหวัดท่าขี้เหล็ก นะครับ ซึ่งก็ไม่ไกลนะครับ ซึ่งไม่ไกลเราสามารถที่จะขึ้นเครื่องที่ท่าขี้เหล็กไปลงเชียงตุงได้หรือถ้าขึ้นรถไปก็200 กิโล ไปถึงเชียงตุง จากด่านแม่สายครับผม ครับ ถ้าท่านอยากดูวิวงามๆมีโอกาสมา แม่สายขึ้นมาที่ดอยเวาครับ แต่ทุกคนนี่ไม่ค่อยได้ขึ้นมา สาเหตุที่ไม่ค่อยขึ้นมาคือถนนมันขึ้นมายากแต่ถนนลงนี่ง่าย นี่ครับที่มองอยู่มุมนี้ ที่มองอยู่มุมนี้จากนิวทิวกอไผ่ไปเนี้ย ก็จะเป็นของพม่านะครับ ซึ่งไม่ใช่ของไทย นะครับแล้วผมก็จะพาท่านไปดูอีกมุมหนึ่งครับ พาท่านไปดูอีกมุมหนึ่งครับ พาท่านไปดูอีกมุมหนึ่ง ซึ่งอยู่ฝั่งทางโน้น อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ด่านแม่สายมีเขตกั้น โดยแม่น้ำสายแต่ด้านนี้จะกั้นด้วยภูเขาครับ ท่านเห็นไหมครับ เหมือนกับวัดนะครับตรงนั้นเป็นของไทยนะครับแต่สันเขาตัวเนี้ย แบ่งตรงสันเขาเลยครับไล่ลงมา แล้วก็ตรงเนี้ย ท่านเห็นไหมที่โล่งๆโล่งๆเป็นหญ้าเราก็มีต้นไม้หย่อมๆอยู่เนินๆนั่นคือเป็นกองกำลังของพม่าไหลลงมาตามสันเขานี่ครับ ไหลลงมา แล้วลงมา ข้างหลังของพระธาตุสีขาวๆนี่ครับท่านเห็นไหม ขาวๆไหลลงมา แล้วก็น้ำใสก็จะไหลออกมาจากตรงนั้นเห็นไหมครับหลังคาเขียวๆที่หลังคาเขียวๆ ไหลออกมาตรงเนี้ย นี่ครับต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ย ไหลออกมาตรงเนี้ยไหลเข้าหมู่บ้านตรงเนี้ยที่ซอกแซกนี่ครับตรงเนี้ย ไหลมาตรงเนี้ย นี่ครับไหลมาตรงต้นไม้นี่ครับ ไหลมาตรงต้นไม้เข้าต้นไม้ข้างวัดไปนี้ ท่านเห็นประปาไหมครับ ท่านเห็นประปาลองท่านลองกด โทรศัพท์ของท่านซูมเข้าไปเป็นท่อประปานะครับแล้วมีแอร์อยู่ ของประปานะครับนี่คือของพม่านะครับ เป็นของพม่า แล้วจากน้ำสายต้นไม้ใหญ่ๆนี่อย่างเนี้ยของพม่านะครับเนี่ยของพม่า แล้วมันจะเป็นน้ำสายไหลเข้ามาตรงเนี้ย ครับไหลเข้ามาตรงเนี้ย นี่เรามองเห็นนะเป็นน้ำเล็กๆครับเนี่ยนี่ตรงช่องเนี้ย ครับฝั่งนี้จะเป็นของไทยนะครับจากพระลงมาลงมาลงมาจากสันเขาขึ้นสันเขาตรงเนี้ยแต่เลยสันเขาของพม่าแล้วตรงนี้ไหลมาเนี้ย ครับไหลมานี้ไหลมานี้ ไหลมาตรงนี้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 นี่แล้วก็ออกไปตรงที่ผม จะทำคลิปให้ท่านดู ดูดิครับนั่นคือกองกำลังของพม่าท่านเห็นไหมครับที่เป็นเนินดินมองเห็นเนินดินที่ขาวมีอาคารอยู่ในพุ่มไม้นะก็เป็นของพม่าทางโน้นของพม่านี่ครับบริเวณนี้เป็นของพม่าหมด แต่แม่น้ำมันจะมาตรงเนี้ยไหลมาตามทิวไม้เนี่ย เข้าตรงเนี้ย เพื่อที่จะมาดู กะเหรี่ยงคอยาวศึกษาประเพณีเป็นกะเหรี่ยงคอยาวไว้ จนถึงทุกวันนี้นะครับ จนถึงทุกวันนี้ ผมก็ได้พาท่านมาดูนะครับ ว่า กะเหรี่ยงท่านนี่ทำยังไงอันนี้มีแต่ของที่ระลึกทั้งนั้นแหละครับ เป็นของที่ระลึกของชาวชนพื้นเมืองแล้วก็ของอย่างนี้เป็นที่เขาใส่คอนะครับเขาใส่คอ เขาใส่คอ เพื่อที่จะ ทำให้คอยาวนะครับเป็นกะเหรี่ยงคอยาว น่าอยู่นะครับน่าอยู่น่าดูอันนี้ก็เป็นพี่เขานะครับผมเห็นแล้วนะครับนี่มีแต่ของที่ระลึกของกะเหรี่ยงคอยาวทั้งนั้นครับ ซึ่งเป็นประชากรที่ ดีนะครับให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลยครับให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยมนี่ก็น้องเขาครับ น้องเขา กำลังปัก อะไรเรียบร้อยสวยน่ารัก นะครับมาเลยครับบ้านห้วยเสียเท่าขัดเงินเข็มทองนี่เยอะแยะอยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ครับ จึงอยากให้ท่านมาเยอะครับยาว ไปไกล นะครับ เยอะแยะมากเยอะแยะมาก อยากให้ท่านมาดู นะครับอยากให้ท่านมาดูครับส่วนลูกหูลูกตานะครับอันนี้คือที่สำหรับใส่คอครับ ที่ใส่คอผมก็จะมาแวะที่พี่เขาเนี่ยเอาน้อง น่ารักมากน่ารักมาก นะครับแล้วเป็นของที่ระลึกนะครับมาดูของที่ระลึกของน้องเขาสิครับ ดูสิของที่ระลึกของน้องเขาหน้ามาอุดหนุน
ถุงทอมือก็มีนะ
หน้ามาอุดหนุนนะครับ
ค่ะ <laughs> อะไรเหรอ
หน้ามาอุดหนุนหน้ามาอุดหนุน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับครับหน้ามาอุดหนุนนะครับเดี๋ยวผมก็จะ บ๊ายบาย ครับมาเลยครับมาเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปต่อนะครับผมจะไปอีกร้านอื่นๆอีก นะครับ มาเลยครับมาเที่ยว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  มาเที่ยวเลยครับมาเที่ยวเลย ท่านจะได้ดู ประเพณีเขา ครับมาดูประเพณีของพี่เขา อันนี้ก็เป็นการทอผ้าทอเสื้อนะครับ ของน้องเขา นะครับ บ้านหนองเสือเท่านะครับดูโอ้บ้านห้วยเสือเท่านี่สำหรับใส่คอผมก็อยากใส่คอดูอยู่นะครับผมอยากใส่คอดู แต่ก็เดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมจะใส่นอกกล้องเดี๋ยวผมใส่นอกกล้อง นะครับอันนี้ก็น้องสาวสวย กำลังทอ อันนี้จากอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ25 กิโลครับ25 กิโลท่านมาเที่ยวเลยครับน่าเที่ยวสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ธรรมชาติเหมาะสำหรับล่องแพนะครับมีแพล่องคือเหมาะสำหรับหนุ่มสาวที่จะมาเที่ยวนะครับ ที่จะมาเที่ยวกัน มันก็เป็นสถานที่น่าท่องเที่ยวที่หนึ่งแนวนี้มีก็มีนี่คือแพสำหรับให้เช่าในการล่อง แล้วก็กางเต็นท์นอนครับ อากาศเย็นสบายครับ น่าเที่ยว อากาศเย็นสบายสำหรับหนุ่มสาวที่ต้องการที่จะมาพักผ่อน อันนั้นก็คือแพ อยู่ในน้ำนะครับ ซึ่งกำลังล่องอยู่ครับ กำลังล่องกันเดี๋ยว ดูครับลำน้ำอันนี้คือแพครับ สำหรับ เราจะมาเช่าลำหนึ่งเท่าไหร่พี่
150 บาทครับ
แค่150 บาทครับลำหนึ่งแค่150 บาท บริการเต็มที่ นะครับ สวยงามมากครับมาเที่ยวเลยครับ ผมอยากให้มาเยอะๆ มาสนับสนุนพี่น้องเราชาวพื้นถิ่นนะครับ ครับครับ มาสนับสนุน นี่ก็คือพ่อตู้แม่ตู้ซึ่งท่านก็จะพานำเที่ยวในปางอุ๋งของเรานะครับ นี่คือแพ น่าเที่ยวครับมาเถอะครับ มาเลยครับมาท่องเที่ยว เพื่อสนับสนุน การท่องเที่ยวเราหน่อย ถนนเข้ามานะครับ ถ้าถนนเข้ามาผมก็จะบอกท่านว่า1เต็มร้อย แล้วเต็มร้อยยังไม่พอเผื่อใจมาด้วย ถนนเข้าปางอุ๋งนะครับ ถนนเข้าปางอุ๋งเนี่ย ท่านต้องใจเต็มร้อย เมื่อใจเต็มร้อย ก็ต้องเผื่อ ใจมาอีกด้วย ครับ ถ้าท่านจะมา แต่มันก็น่าเที่ยว อากาศดีตรงนี้เย็นสบายเลยครับ เย็นซึ่งเป็นทางเข้าทางเดียวกันกับไปที่บ้านรักไทยครับ คือถ้าเราไปก่อนแต่ ถ้าท่านจะแวะปางอุ๋งก่อน ก็ดีครับ แวะปางอุ๋งก่อน เมื่อแวะปางอุ๋งเสร็จก็สามารถเข้าบ้านรักไทยได้เลยครับ หรือท่านเข้าไปบ้านรักไทยก่อน แล้วค่อยแวะปางอุ๋ง ก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านจะเลือก ท่านเลือกแบบไหน ได้ตลอดครับผม ซึ่งเป็นบ้านพักทั้งนั้นอยู่แถวนี้ครับ การบ้านพักของเจ้าหน้าที่ เยอะแยะน่ามาเที่ยวครับ มาเลยครับไม่ไกลไม่ไกล ข้างหลังอยู่เป็นป่าสนครับ อากาศเย็นมากเลยครับ อากาศเย็นมาก ป่าสน อากาศเย็นมากครับ ป่าสนทั้งนั้น พูดง่ายๆเย็นจนหนาวครับ พาหนะคู่ชีพครับ พาหนะคู่ชีพ เที่ยวครบ77จังหวัด เอาทิ้งพอดี คันนี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เลยครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ